บ่ถึกจักโตไปใส่
หนุ่ย
นะ
นะครับ
จอดใส่วัน
ว่าไม่เล่น เกมเหรอวะ โอ้ย ตายหวานตัวนี้นอก ติดเสียบ ไป ฮึบ น่ะ พักเบรกกินข้าวเที่ยง
โอ้ปีที่แล้วมันออกหกสอง ปีนี้มันออกหก
ปลาเผาครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนายเพื่อนครับผม นะ พามาซุ่มยิงปลาครับวันนี้คนซุ่มยิง ไม้ละโทษท่อนครับผมเตรียมของเรียบร้อยนี่มากับพวกนานาเพิ่น นอนขึ้นก็มีเรือบันไดสอง สี่ห้าหกหกลำครับวันนี้ สิมาโนมานครับ เต็มเลยบานนี่บรรยากาศเช้าๆเราจะกินข้าวก่อนครับ ก้อยกุ้งมื้อนี้ ฮะ
ไปปลาถ้าเขาใจห้อนนี้เสียเท่ากัน
เอาเพิ่นมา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 
มาน่ะ
ครับผม เอ้ยเห็นบ่กุ้ง บ่ได้บ่ปลาบ่ถือบ่ใส่เบ็ด
ว่าสิใส่บ่ได้ใส่เมื่อคืนน่ะไปเบิ่งหม่องบ่คือ
บ่ถึกจักโตไปใส่
หนุ่ย
นะ
นะครับ
จอดใส่วัน นี่บ่
แม่นครับมองไงฝากเรือเพิ่นไปหน่อยหนึ่ง
ไอ้กี้ทักมาหาเด้อว่าเนาะ ส่งรูปเจ้ามาให้เอา
เอาอ่ะ
ไปต้องกันดีแล้วนะบ่แล้วนะ
ทักหาเจ้าอ่ะ
โอ้ยตัวไอ้ไข่อีกแล้ว
ตัวตะมูแม่
เฮ้ยนั่นก็ฟ้าปลาร้อยบานเลยนั่นว่า
กับนี่
ไอ้ข่อยก็บ่เห็นเห็นรูปเจ้าของก็เลยเปิดเฟซเบิ่งบาดนี้เขาไปเบิ่งก้นซุ่มยิงแม่งว่ะเอาแล้วว่ะ
อืม ครับผมกินข้าวเช้าทั้งกัน นานาเล่าเลยครับ ก่อนลงไหม จุนเอาวะ
อืม ว่าอะไรมือนี่
อะไร
นี่ครับนี่เหรอเรื่องครับ
เขาบ่ได้อุ่น
นี่เดี๋ยวขอเจ้า ก็อยากกิน
นี่ก็เขาเย็นให้กัน
อืม
นั่นมันเอ็นไง
โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะ
กุ้งปวดโพ่ดีว่ะ
เขาเย็นเอ็นใหญ่บ่
ไงไง กุ้งมีตัวซ้ำเกือบซ้ำนิ้วอ่ะ
ตัวใหญ่วะ ไปพี่น้องวันในเวลาเข้าไม้ครับกินข้าวเรียบร้อย แยกย้ายกันไปเข้าไม้ตามจุดต่างๆนะครับผม อ้ายคนซุ่มยิงไปกันนะคุณนาเรากำลังออกเรือไป ไป เจอกันอยู่ไม้พุ่นนะครับผม มื้อนี้หมานโมหมานโมหูนะครับ ลองอีกตั้งบนก็ปืนศูนย์เนี่ย ดอทนะผมเอามานำอยู่แต่ว่าผมบ่ใส่ หัดใส่ปืนศูนย์ให้มันคล่องเนี่ย เอ้ยเนาะแต่ว่ายากเลยครับก็จะแต่งตัวได้แต่ละเดือน ไปครับผมเข้าไม้เลยครับ เจอกันเด้อจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อครับผม ราชโลทอนหวานเจี๊ยบมื้อนี้ ว่าไม่เล่น เกมเถอะวะ โอ้ย เอา ตัวใหญ่ไปเสียวะ ใส่ฝ่ามือ นี่พี่น้องปลาอยู่นี่ครับนี่ มาสามสี่ตัวเลย ตัวตัวใหญ่อยู่ นอกเลยวะนะตาตัวนั้นคือไงท้องบางงางอยู่ อ๋อ <laughs> อืมทางไหนคือว่าใส่โล่เนาะเนาะ ทางไหนยุ่นคือว่าใส่โล่เนาะ ยิงมือถือว่าจัน <laughs> เอ้า ถือกตัวนี้วานบ่ถือกว้า อุ้ยตัวน้อยๆเลยเลือดดินแห้งแท้ ตัวน้อยก็ดินแห้งอะ ปลาน้อยปลาน้อย ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ลองลองลอง อ่าเต็มเลย <laughs> เกือบตัวนี้ อ่านยังให้ได้จูนยังวะ <laughs> ครับ โอ้ยมันต้องจูนเนี่ยมันยังจูนเนี่ยเศร้าแล้วแนวนี่ <laughs> ก็ได้ทอดอยู่นี่ ครับผมเก็บครับแต้มแรกมาเนี่ยหวานเจี๊ยบ แจ๋ว เก็บครับผม มามาเซ่ไปเซ่พี่น้อง เอา ไปใส่ของหัน มาสามสี่โตไหม กำลังม้วนเสือก เปิ้ลสวัสดีครับ เจอไหมนะ เอาเขายังไม่เก็บแล้วฝั่งนั้นน่ะ โอ้ เอานี่เด็กปลาตัวนี้ ตายหวานตัวนี้นอก มันเป็นจังได อ้าว เรียบร้อย ปลาหน่อยปลาหน่อย เอาเก็บละปลาหน่อยก็ได้ คือไง โอ้ยรุ่นเดียวกันน่ะ นี่รุ่นนี้เนาะ เขาได้ทอดอยู่นี่ <laughs> พอได้ป่น ครับผมเก็บครับผมได้สวย แนมสองปืนศูนย์ เข้าจุดนอกเลยครับนี่ จูนศูนย์ อุ้ย ไปไกลเหรอวะ โอ้ถือ ไก่โหดมันก็เร่งบ่ถือกันเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะสิเพื่อจังไดเว้ย เอ้าถือกตัวนั้น เอ้าปลาตัวนั้น <laughs> ถือกเสย โอ้ยเรียบร้อย หันมาฮอดก็มาปลดปลานำไปเด้อ <laughs> เอ๊ะอยู่หั่นนะบ่ต้องบ่ต้องขอมาปลดดอกมันกำลังมาปาน เดี๋ยวผูกไปหา <laughs> โอ้ย ผูกไปก่อนครับพี่น้องนึกว่าบ่ถือ <laughs> พี่ไปขุดเอาแนวนี่ลูกดอก อยู่ใต้เรือ โอ้ ไปแล้วน้ำขุ่น พุ่นพุ่น โอ้ยหนอ มันก็โพด อ่ามันนี่ หินเนี่ยน่ะ เป็นหินไอ้นั่นหินลูกรัง <laughs> น้องผมยิงไปถูกกัน นี่รุ่นเดียวกันน่ะ เห็นว่านั่น เลยปลาแล้วผมผูกไว้ขึ้นไป อยู่หม่องพักตมอ่ะ อืม นอกจากปลา <laughs> งานหนา ข่อยก็ไม่ยังเงิน บ่เข้ามาเลยวะ อืม ปลานิ่นตัวพี่น้อง นี่ติดเสียบ ไป นี่ไม่เท่าไหร่นะใช้ทอด ใช้ทอดใช้ทอด อย่าติดต่อนะ นี่ยังบ่ามาติดต่อมาเนาะ โอ้ นอกอีกแล้วดึงมาขึ้น ที่ได้ผูกได้ได้เว้ย โอ้โหเอื้อหมุนเอื้อหมุน อ่ะพี่น้องผูกอีกละ ที่เบิดได้ลูกดอกไง ประเด็นนะ นะผูกไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเก็บครับพี่น้อง <coughs> เก็บปลาพี่น้องเก็บปลา ผูกไม่โดนไหน ผมมีกระบอกใส่ ไปดีอยู่ใสไปดีอยู่ใส เนี่ยพี่น้อง เป็นตัวนี้ ลีนี่ ฮึบ น่ะ เอ้ยเก็บครับเก็บหวานเจี๊ยบ มาครับผมเก็บครับใส่สวย นี่เก็บอีกตัวครับ อือห้ามเงยเตะต่อ ไปใส่ ที่โขดหินเลย เก็บครับเก็บ อึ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  ลูกหลอกอีใส่อะ โอ้ยขาดเลยตัวนี้ อู้จำ โอ้โห นี่ขานี่ขาเก็บกันครับ หายครับผมใส่สวยเก็บ ได้ซับเลยเว้ยได้ซับแล้ว อายุน
มันปักลูกคอกบ่น้อยนะ เอาปลาลูกคอกนี่ก็ไง
ไป
จับดูสองเดือนมาถึง เนี่ยได้ยังขาง
หกสาม
พักเบรกกินข้าวเที่ยง
โอ้ปีที่แล้วมันออกหกสอง ปีนี้มันออกหก
ปลาเผาครับ
โอ้ พ่งนี่ถือถือทั้งบนทั้งล่างเลยปะใครซื้อพ่ง มันซื้อหาหกแปดห้าสิบคูณสิบ
พักเบรกกิน
แต่มันออกห้า
ปิ้งปลาครับผม เที่ยง
ดูมันตัดหกสาม
เอ้ยห่อนแห้ง
พ่งตัว
<laughs> นะครับพี่น้องกินข้าวเรียบร้อยครับผม สำหรับมื้อนี้คนซุ่มยิงก็ขออยากปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ค่ำมากนะครับร่ม นี่ครับบรรยากาศในสโลธรมื้อนี้ ผลงานมื้อนี้ก็ปลานิ่นสี่หางครับ ปืนศูนย์ เจิมครับเจิมอีกมื้อนี้ นี่ครับ ใครสนใจก็ทักมาครับผมจะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวผมสรุปผลงานเบิ่งอีกทีหนึงครับผมไปครับผมกลับบ้านครับสวัสดีครับ สรุปผลงานครับวันนี้ ผลงานคนซุ่มยิงวันนี้ สี่หางครับหมัน แต่ว่าเหลือตอนนี้เหลืออยู่สามครับ เผาไปแล้วหาง หนึ่ง เผากินครับผม เนี่ยครับผม ปืนศูนย์ จะได้กับฝากพี่น้องก็เลยก็แชร์กดติดตามกันเลยใจด้วยครับผมไปครับผมกลับบ้านครับสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ